ติดงานใหม่บ่น้อย เออดึงดึงนะพี่น้องมาละ
โอ้
ปลาสอยปลาสอยปลากระดาพี่น้อง ปลาสามเหลี่ยม โอ้
มีงาใหม่เห็นไหมโด่ขึ้นมาเนี่ย
เออ มันก็ว่างว่างเห็นมันก็จะเป็นเดือเดียงดาวพี่น้องว่างเลยจังซี่นะครับ
เดี๋ยวไปไกลเกินไหม
ปลาสอยตัวงามพี่น้อง สอยหัวแข็ง ปลากระดาม สามเหลี่ยม นั่นก็ที สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับพามาหล่นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai ครับพี่น้อง กลับมาโค้งหมองนี้แล้วครับวันนี้มาหาปลาสอยครับพี่น้อง ปลาสอยเหมือนแหละครับ หาปลาสอยไปกินครับนี่มันน้อง จะสิมาเลยประมาณมันขึ้นฝนมันตกนะพี่น้องนี่ครับเบื้องดินนี่สิเนี่ย
อืมเปียก
นี่ครับ ดินมันเปียกครับ
มันไม่ตก
อืม
น่าจะแรงอยู่นะมั้งดูละ
แห้งเตืออยู่พี่น้อง ก็สิครับเขามาได้พี่น้องทางมันเละนะครับ ทางพวกรถ แตนไอ้รถ
ก็มา
อ่ารถไถรถแตนนะครับเพิ่นเข้ามามันเหลือทางมันเละครับเป็นดิน
ดินแดง
ดินแดงครับ
ทางแดงอ่ะ
อืม มีตัวเด็กบ่รอบนี้
นั่นนั่น
อู้ยปลายังพูดอ่ะ แล่นออกไปนะ มามาพี่น้องมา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  ปลากระดามปลากระดาม เออ มามาเขาย่อมันบึดออกไปนี่มั้งครับ
แล่นออกไปบ่
อืม เป็นปลาอีกอย่างครับแล้วไป อ่าฮะปลากระดามพี่น้อง เก็บหน่อยเก็บไปทีละโตครับ ครับจังไหนก็ฝากไว้นะพี่น้องเด้อครับเด้อใครสนใจย่อดำพิเศษย่อขาพิเศษหรือจะเป็นกระโปรงยกย่อพี่น้อง ครับก็สอบถามเขามาได้ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่อุดหนุนครับ ที่ฝ่าวโซ่ฝ่าวจะส่งไงพี่น้องเอ้ย ไม่ได้บ่ฝ่าครับอันนี้ก็ฝ่าคือกันครับ มีบางคนได้ของไปแล้วก็กลับมาอุดหนุนครับมาสั่งอีกรอบสองรอบสามครับขอบคุณหลายๆครับผม ฝ่าวเร่งสิท่านก่อนปีใหม่บ่ครับพยายามอ่าฝ่าวให้มันส่งก่อนปีใหม่พี่น้อง ที่หามือนี่ โอ้ติดงาใหม่
อืมติดงาใหม่
อืม ปลากระติดพี่น้อง โอ้มันก็ติดงาใหม่ได้ทีละมันเนี่ย
ต้องวางเอียงมาทางนี้หน่อย
ตึกเลยป่ะท่าน อย่าย่อขาดนะพี่น้อง มือมันก็บ่ติดตัวละมันคือมาติด <laughs> น้ำมันหน่อยลงไปคือว่านี่วะ
อืม เป็นกิ่งไม้ต้นไม้นั่นแหละต้นนั้นนะ
โอ้เป็นฝูงเลยมาทีละตัวสองตัวนี่มาโดด อืม สียังไข่อยู่พี่น้อง โอ้ปลา
แต่ละคิด
ปลาตาลก็ตัวใหญ่แท้
คิดว่า ฮะ ปลาไซตาน
พูดล่ะ
เออเออเอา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 
<laughs> ตัวใหญ่นี่
เก็บไป
มามาทำถือฝนมาขึ้นนะพี่น้อง เห็นไหม
อืมตัวตัวเดียว
เออ
งามกว่าปลาสร้อยอีก
นี่ก็ปลาสอยพี่น้อง หาปลามันถือฝนนะครับ พอฝนมาขึ้นฮะมัน ลงเขามาย่อ
แต่มันบ้วนดีนะเนี่ย
อืม โอ้ นี่ว่าว่ามีปลาพี่น้อง สามสี่ตัวครับน้อง
เก็บไป
มันเงียบๆตรงนี้บนนึกว่าบ่มีนะครับ ปลากระดามปลาเนี่ย ปึ๊บ
ยังไปมีปลาสร้อยมาโดดอยู่
อืม ปลาสอยปลากระดามพี่น้องสามสี่ตัวครับรอบนี้ เก็บไป ออกมาหาปลาสอยพี่น้องอยากกินปลาสอยก็มาคล้องนี่คล้องง่ายนะครับพอรักพอได้กินอยู่พี่น้อง อยากจะกินปลาเข็งก็ไปอีกคล้องหนึ่ง ปลาเข็งก็ไปคล้อง คล้องหมู่ว่านนะพี่น้อง คล้องเออคล้องหมู่ก้อน คล้องว่านมันเป็นพวกปลากระแยงปลาปลาหน่อยครับ คล้องว่านเอาไปเค็ดปลาแดก มันปลาสอยก็มาคล้องรักเลยพี่น้องสิคล้องใหญ่ๆสินำอะไรกับพ่อใดอยู่พี่น้องพ่อมาดักได้ได้กินอยู่ครับ มันโชคดีอาจจะเป็นแบบมาเป็นฝูงเป็นยังนะครับ สองตัวพี่น้อง ตัวมันก็บ่ขี้หายพี่น้อง ดู
คือวางยอจังซั่นล่ะ
ตัวปลา
อืม
วางไปไกลพี่น้องเลย ไปเบิดปลา ถึงบ่ ถึงตึงนะ อืม สี่ตัวพี่น้องสี่ตัวรอบนี้ กุล่าม หาตัวแล้วปลา ปลาสามเหลี่ยมหน่อย ปึ๊บ วางเสียพอดี อืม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 งาไหม
อืมติด
โอ้
ปรากฏ
งาใหม่กระติดพี่น้องปรากฏกระติด กดหน่อย
<laughs>
รุ่นนี้ละ
มีแต่รุ่นนี้แหละ
อืม เนี่ยคือมาบวชอยู่ห่างยอดใช่ล่ะ อืม สี่ตัวครับรอบนี้สี่ตัวพี่น้องสี่หาตัว
มีปลาขยงด้วย
ปากกันแย่งกันมากครับรอบนี้ ก็สิว่ามีแบบโดดๆดอกพี่น้องมีเฉยๆสิละปลามันนี้ครับ
เดี๋ยววางไม่ดี
ครับใหม่ ปลากระแยงปลาไข่ตัน
ดึงยอเลยยืดลงไป
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ไงจึงไง อีปู
โอ้กับมีพี่น้องรอบนี้
แต่เดี๋ยวปี้เลย เออ
โอ้ยปอดปอดหลัง ปูติดมานะพี่น้องเลย เอ้ยเอาเอาเอาดักเอาจริงๆพี่น้องมันนี่ ดักเอาปลาสอยที่ละสามตัวสี่ตัวนะพี่น้องเก็บไปเรื่อยครับ ไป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 
นี่ก็ไปเข้ายอคือเขา ไม่มีอย่างไปได้ไป
ปู อืมถึงแล้วพี่น้อง หนึ่งตัว สองตัว
นั่นไง สี่ตัวห้าตัวคน
สี่ตัวหาตัวให้น้องรอบนี้ ครับเก็บตั้งสิไป
ตัวเป็น ตัวเป็นตาหักเลยแหละ
อืม คือสิว่ามาโดดเลยพี่น้องเก็บตั้งสิครับเก็บไปเลยตั้งสิ
ปางก็บ้วนดีมันคือ
อืม
เงียบเจียบอยู่
บ่มาเขาเลย
อืม
ปลาอีไทยหน่อย บ่มาโดดเป็นฝูงเป็นฝูงครับ ปลามันก็มีปลาใหญ่งับมันครับมันกระโดดดูนะ
โอ้ โหปลายังไง จวกกลางๆก่อน โอ้ยมาเข้าย้อยเห็นเนี่ยอยากรู้ว่าเป็นปลายัง ไม่คิดจะมาเข้ายอกันเลยได้ไง
ตัวรอบนี่ จักโต ที่สิวางเป้ารอบนี้ ใหม่ๆเต็ม เอ้ยตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ปลาคือมึงเงียบเฉียบจัง
แล้วมันเงียบมันก็
ปลาไปเที่ยวได้ไปหมด
มันก็เงียบพี่น้องแต่มันหันติดเรื่อยๆติดทีละโตวซั่นนะพี่น้องมันบ่ได้ติดแบบ
มาเป็นฝูงเป็นฝูง
เออสี่โตห้าโตสมมุติว่ามันติดทีละโตจังซี่ครับ นักแต่น้ำ สี่ตัวพี่น้อง โอ้บ่ได้นักน้ำตัวพี่น้องรอบนี้ โอ้หลายตัวพี่น้องนี่หกตัว เห็นว่าเป็นนักน้ำ หกตัวครับรอบนี้ จังสิมาจังซี่พี่น้องตัวหนึ่งสองตัวห้าตัวหกตัวจังซี่ครับ
แล้วก็หายไป
เออแต่มันนั่นมันบ่ได้มาโดดโซ่นะพี่น้อง มันสินอนมาจังซี่นะครับ มันคือแบบปลาสอยหัวแข็งปลาสอยหัวแข็งมันก็ มาโดดโซ่โดดหยังครับ ผมสิดักไปเรื่อยสิพี่น้อง อ่าพอได้ไป เฮ็ดแนวกิน
ดีมันไม่ร้อนนะมึง
อืม
ดีมันไม่ร้อน
อืม มันบ่ติดมันก็ยกได้เรื่อยๆพี่น้องมันก็ นี่
แน่
เก็บมาทีละตัวจั่งซี้ครับ มันบ่ร้อนนะครับอยู่นี่ ยกได้ ประมาณฮอดบ่ายๆพู้นแหล้วนี่ ก็กว่าแดดมันสิมาส่องนะครับ
ว่าต้นไม้มันสูง
เออ โอ้ยทางพู้นน่ะโดด ถึกปลาใหญ่งับ
อืม
เพราะว่าหั้นมันมันบ่ติดเราก็ยกไปเรื่อยๆครับมันบ่ร้อนนะครับ แต่ว่าหั้นหั้นแดด มันร้อนร้อนแดดแดดส่องจั่งซี้ก็หงายยอแล้วพี่น้อง กลับแล้วครับ บ่ไหว แดดก็แดดปลาก็บ่ค่อยติด กลับเท่านั้นนะครับจั่งซั้น
เหนื่อย
อืม อันนี้ก็พอสู้ได้อยู่ครับเก็บไปตัวสองตัว หนึ่ง โอ้ยตัวน้อยครับพี่น้องตัวนี้ ครับเดี๋ยวผมไปดักปลาไปเรื่อยพี่น้อง ครับจั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้อง ครับก็เป็นกำลังใจให้ขับรถออกมาเฮ็ดคลิปนำอ่าตามคลองทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่อกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ